วันนี้เราก็มาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะ เราเปลี่ยนไม้ใหม่นะคะ วันนี้หาเห็ด ขาวดินนะคะ วันนี้มาหาแถวหน้าผาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้จะเป็นหน้าผาประวัติศาสตร์ จะเป็นหน้าผาประวัติศาสตร์นะคะ ค่ะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ หาเห็ดขาวดินนะคะวันนี้ ตรงนี้จะแถวนี้จะเป็นแถวหน้าผาประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นทางลงเดินลงไปเรื่อยๆ เป็นหน้าผาประวัติศาสตร์ เห็นเห็ดขาวดินแล้ว2 ดอก เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ ก็จะเป็นทางลงหน้าผาประวัติศาสตร์ เราจะไม่ลงไปนะคะ ก็จะเดินลงไปเรื่อยๆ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 นู่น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 ทางลง เดินลงไปเรื่อยๆแต่เราไม่ลงนะคะ เราจะมาเก็บเห็ดค่ะวันนี้ ลงไปเรื่อยๆก็จะเป็นทางลงไปเรื่อยๆ ตอนลงไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ตอนขึ้นนะคะ มันจะลำบาก ตรงนี้จะเป็นหน้าผาประวัติศาสตร์ อยู่ที่วัดภูพลานสูง อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็จะเป็นทางลงเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้างล่างมันก็จะมี ถ้ำนะคะ มีพระพุทธรูป มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ว่าจะไม่เดินลงมานะคะ แต่เดินลงมาครึ่งทางแล้ว <laughs> ก็จะมีพระพุทธรูปตามหน้าผา นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูป พระพุทธรูปนั่นอยู่ในหน้าผานะคะ เวลาฝนตกน้ำก็จะหยดใส่เปียกหมดนะคะ แถวนี้ ก็จะมีทางไปทางนู้นแล้วก็ทางมาทางนี้ ทางเยอะแยะเต็มไปหมด ทางลงก็จะชันๆหน่อย นู่นเต็มไปหมดเลยทางเดินไปเยอะแยะเลย ไม่รู้เดินไปไหนอะไรบ้าง ไม่ได้มานานแล้วนะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็ลองมาเที่ยวดูนะคะ ตอนลงไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ตอนขึ้นน่าจะลำบากหน่อย <laughs> อ้าวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดต่อก่อน บ๊ายบายค่ะ